ช้าๆเด้อว่าที่
โศกหามันก็ได้มาหาแต่
เทศ บุญผ้าวาสนาได้ค้ำกัน ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่ว่าซั่นดอกก็เห็นว่าซั่น
เป็นว่าเขาว่าเพิ่นกำลังสร้าง
เข้ามานั่นเพิ่นกำลังเฮ็ด อืม
นั่งเฮ็ด
เที่ยได้เฮ็ดได้ทางนำกันว่าซั่นดอก
อืม
มื้อนี้ก็ได้มาวัดเนาะค่ะเนาะ
อยู่คุ้มได้บ้านยา
อยู่ทางออกไปบ้าน โน่นห้างบ่งใต้เลยครับ
มันทางใต้
หูจักผู้ใดบ้านเฮา
มีจักหลายคนอยู่บ้านยา
ออกมาหูจักเบิดว่าอยู่บ้านยา
คนบ้าน
แต่ว่าคุณคุณ
เอาแต่
คุณ
คุณคุณ
ว่าบ้านไหนเอา
คุณคุณนะ
ว่าบ้านหนองแค่
คนที่เกี่
คนทางใด
ไปจังซี่
ที่เกี่ยวกับเป็น
โอ้เดี๋ยวนี้พ่อแหลมเพิ่นรวยเด้อ
นี่มีอยู่สามสี่ก็มี
โอ้ใครอยู่ดอกหลายองค์อยู่เนาะจ้ะอยู่สามสี่องค์อยู่จ้ะ
นั่นอยู่ แยกออกจากวัดบ้านมานี่ล่ะ
วัดอีหยังก็จะพ่อวัดเว้าสู่ฟังเลยจ้ะ
วัดวิสุทธิคุณ
วัด
วิสุทธิคุณ
สามัคคี
ทำบ่ สามัคคีซื่อ
สามัคคี
ๆอ๋อคุณบ่ขอ
วัดป่า
เราขอขอวัดได้
วัดป่า
เดี๋ยวนี้กำลังนั่นเนี่ยกำลังเดินเลี้ยงยืนใช่
เมื่อกี้ว่าเอิ้นว่าภาษา
สถานที่วัด
ผู้กำลังสร้างเนาะค่ะเนาะทางคุณ
มีโรคมีภัยก็เลยหยุดไปก่อน
นี่แหละมันปัญหามันตรงนี้แหละ
แต่ว่าเพิ่นมาให้โชคอยู่เรื่อยเนาะค่ะเนาะ
มันต้องแล้วแล้ว
คือได้ยินว่าอั่น ให้มันโคกเขาเจะมาเฮ็ดเอา ได้อยู่บ่ปู่
ได้อยุคที่เกิดได้
เห็นเพิ่นมาเฮ็ดเอาได้ยินเขาเจ้าเว้าอยู่สองสามงวดนี่
เออมันตรงนี้
โรตมาวตันติอายุวันโน สุขังภะรังอายัญจะโกดากินาเทนาสังกเมโสปฏิติตาติกรตังอิตายาสถานะสโอปกปติสยติธรรมโม จะอายังนิทัสสิโตเปตานังบูชาจักตาหุราราภรันตปิกุณามาโนปฏินันโตเมหิปัญญาปัสสุตังอนาปะกะอันเต
ค่ะมื้อนี้หมู่ก็ได้พามาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะคักเนาะ
ผู้ใดบ้าน อู้เลื่อยบ่เลิกงามแต่ว่า ต้นเลื่อยบ่เลิก
แม่นบ่
แม่นเด้นี่
ออกดอกแสดงว่าสิมีโชค
ออกดอกสิมีโศกมีลาภ
จ้า เออหมู่ก็พามา ขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะ วัดอยู่นี่เพิ่นขลังหลายจ้ะ
เอาโทรศัพท์ข่อยอยู่ไสวะ
เพิ่นศักดิ์สิทธิ์เพิ่นขลังหลาย
แม่ตัวนี้ยังไม่ยินเลยแม่ขาวๆนะคืองามแต่แม่ไก่หอนไก่ขาวบ่
อืม บ่เคยเห็นจักเทื่อ
นี่เพิ่นมาอยู่
ค่ะพากันไปไต่ธูปเนาะปู่ว่า
มาขออยู่
ผู้ใดก็มาก็ได้อยู่เรื่อยๆค่ะ ผู้ใดมาขอมาจุดธูปมาหยังเพิ่นก็ให้ตลอดค่ะ เพราะว่าวัดป่า เพิ่นกำลังสร้างเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสร้างองค์ปู่มุตลิม แต่ตอนนี้กำลังพากันมาไต่ถูกขอเพิ่นเด้อค่ะเด้อ ขอโศกฝาก เอฟ ซี สาธุเด้อเจ้าปู่อยู่นี่ก็ได้ ลูกหลานมาถ่ายทำ
ไม่ใช่ขึ้นขึ้น
เผยแพร่เด้อค่ะ
จุดนี้
ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ
เล่น โตนี่แหละโต
ที่ให้ตัวใดก็ให้เด้อค่ะเด้อ
ค่อยอีกก็ว่าหากับไปเช้าไปเจอ
เห็นแจ้งแจ้ง
เก่งนะ
เขาก็พอได้มาสร้างมาแปลงซอยปูญาตายายเขาเนาะ เอาเท่าอธิษฐานใส่เท่าอธิษฐานโตอธิษฐาน
ให้ดูให้วิธีวิธีนี้เถอะ
อืมให้วิทย์นี่วิทย์ศีลดู
ให้ได้มาเฮ็ดมาสร้างน้ำเพิ่นให้วิธี
ขอสามตัวเคียงๆเลยเด้อเถ่าเด้อ
เก่งเลยนะ
สำนักปูท้าวอนันตนาคราช
เอิ้นเพิ่นมาเบิ่งกันนะเฒ่าเด้อ
ทีนะเถ่า มีสีเสียงดังก้องไกล ให้ตัวใดก็ให้มาให้ลูกให้หลานเห็นแจ้งแดงแจ้เลย
มาเฮ็ดมาสร้างน้ำเพิ่นขอสามตัวเก่งเด้อ
มีอยู่
หมู่พวกเพื่อนฝูงก็ได้จุดขอเจ้าปูเนาะค่ะเนาะ เก้าดอก ปูโปรดภายให้ลูกให้หลานด้วยค่ะเด้
แสดงว่ามีผู้โชคผู้หมานอยู่สั่ง
อ
เอาเขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่นำนี่ล่ะ
เบิ่งเรียน
ลูกหลานได้โชคได้ลาภ
ไหนล่ะเจ้ากัน
อืม
ได้ยี่ห้อยมันจุดเยอะได้
มา
ช่วงเขาเจ้าอ่ะ มาขอให้
มันมาชะงักโควิดนี่ดิเขาว่าซั่นมันแล้วหมดแล้วทุก
มันมานะคะ
อืม
แนวดินี่
บวงสรวงเป็นบวงสรวงใหญ่ขึ้นอย่างนี้เด้อ
ค้อนถึงมาก
อืม จ้ะ
แล้วแล้ว เร็วแท้
ใกล้ๆนี่แหละ
แต่ว่าเลื่อยไปนี่ก็ถนนใหญ่ตัวนี้
ออกไปออกไปเส้นนี้ก็ไปทะลุทางไอ
ทางลงไปฝากมาหรอ
เออทางรถไฟฟ้า มิตรรีสอร์ท
ค่ะ
อ้าวผู้ใดคือลูกทองดำอ่ะ
เอา
พูดไป
เดี๋ยวจ้ะเพิ่นกำลังสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ
กำลังสร้างกำลังแปลง
ขอให้พวกเฮาได้โชคได้ลาภเด้อมื้อนี้ ลูกหลานก็จะมาซอยมาสานต่อซอยกัน
ซอยเฮ็ดซอยสร้างนะเพิ่น หน่อยก็สร้างหน่อยหลายก็สร้างหลาย
จ้าก็ตามกำลังทรัพย์เนาะค่ะเพิ่นผู้รักษาเพิ่นเต็มหนึ่ง
มาสร้างหลาย
ผู้รักษาเพิ่นเต็มหนึ่งอันอยู่ใต้เพิ่น ยาค่ะดอกดาวเรืองเนาะค่ะเนาะ
เจ้าอย่าไปใกล้เลยเด้อเขาเอ้ย
ดอกดาวเรืองกะ นะ เกิดได้จังใดอยู่ขันใดจังว่าก็ยังงงอยู่
คุณแม่
จ้าขอให้ลุงเฮืองเหลืองเหลื่อมเด้อค่ะเด้อ ลูกหลานมาขออนุญาตถ่ายทำ
บ่ดังงงๆเลยบ่
เออค่ะเหมือนนี้
ถูกเบอร์ได้เงินแสนเข้ากระเป๋าให้ของดังงงๆเด้อดัง
ได้ยินไปฮอดพุ่นนะเท่านม
ลูกของดังว่าซั่นเขาว่า ลูกสองหน่วยเขาก็ดังสองหน่วยไหม
อืม
นี่บ่
อืมขอให้สำเร็จสำเร็จเนาะค่ะเนาะ
โอ้ สิบ่ได้เงินแสนเข้ากระเป๋าอีหลีบ่
ดังงงยงข้างเนาะ
ดังยงๆแหม
โอ้เจ้าปู่เจ้าย่าอยู่นี่ก็ได้เพิ่นให้แล้วเนาะเฒ่าเนาะ
ได้สร้างเงินแสนเข้ากระเป๋าให้ลูก
เพิ่นดังอยู่นี่ก็ให้ดังให้โด่งให้ได้สร้างเด้อเฒ่าเด้อ
อืม แม่น
เพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างคือกันอยู่นี่คันเฮาได้เฮาดัง
สายบุญเฮาเนาะ
เออ
ก็จะมาซอยกัน
บ่โดนดังนี่ใช่
เออตีกลองตีกลองขอโศกขอไส้ ขอให้พวกเฮาดังๆนำกันดูหมู่พวกสายบุญเด้อค่ะเด้อมาขอมื้อนี้เนาะ
คักแต่เฒ่าเอ้ย
ค่ะ ขอให้สำเร็จ ขอให้ได้สามตัวตรงๆมีเงินหลักแสนหลักล้านกันเด้อค่ะเด้อเจ้าปู่อยู่นี่เด้
เอ้าเจ้ามาเรียกเมื่อข่อย คันบ่สามก็เจ็ดเฒ่าเจ็ดนี่เข้าทางเฮาเลย
อซอยลูกซอยหลาน ของลูก ให้ดังๆ
โอ้ดัง
ขอเด้อค่ะเด้อให้สำเร็จสำเร็จเด้อสายบุญเฮา
ดังดังแห้งอีหลีตัวล่ะ ตีเอาหน้าเลยดังแห้ง
ขนมยังบ่ขึ้น
ว่าแม่นมจีเสียงเจ็บัดนี้
บอกกันละเท่า บอกกันละ ตัวโยกบ่ขึ้นแต่ว่าขนมนี่ไวเลยจิ
ว่าจังได๋ก็บ่ขึ้น
โอ้ยจะปูจะยากนี่
เพิ่นสิให้แล้วล่ะ
เป็นไห้ละละเฮาเบิ่งน้ำเพิ่น
มื้อนี้มามาทำบุญเนาะมื้อนี้เนาะทำบุญมาไหว้ขอเพิ่นนี่ล่ะ
เบิ่งน้ำเพิ่นนี่ล่ะ เจ็ดบ่เป็นสามเลยยายหนอมบ่อยู่เลยเพิ่น
สองสี่
อืม ตรงกันอีกเลยบัด
สี่เจ็ดเด็กเขา
เอา เออเข้าแล้ว
เอาอันนั้นมาดิ
มาถ่ายเอาคลิปมาถ่าย
มาแล้วเฒ่า อุ้ย สี่เจ็ดเด็ก
เอาแล้ว
เรียกเขาขออยู่ หนึ่งเก่า
แต่ว่าเฮายกบ่ขึ้นนะ
หน้าหนึ่งปูหนึ่งเก่า สองสี่เจ็ด
นี่เด้อครับ ปูเพิ่นให้แล้วนี่
หน้าวัดป่า
สองสี่เจ็ด
หน้าวัดอีหยังก็
วัดป่าบ้านหนองตะไก้ครับ
บ้านน้องตะไก่วัดป่าเด้อค่ะ
หนาวตะไคร้
วัดปราสาท
นี่เด้อพี่น้องเด้อแคปไว้ครับ
เป็นปราสาทเนาะค่ะเนาะ
ป๊าดดิคืองามแท้
สี่เจ็ดตรงกับเลขห้องคือกัน
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ดของเฮาเป็นสามสี่เจ็ด
โอนันตนาคราชขอโชคขอลาภโอนันตนาคราช
สามสี่เจ็ดอันนี้สองสี่เจ็ดเถาะ
เขาเด้อ
เดี๋ยวสูงมันหนัง
ฝ่ายเพิ่น ฝ่ายเพิ่นน่ะเนี่ย
เดี๋ยวเฮาสิเขียนก่อนเอาปากกามาเถาเอามานั่งนำกันเดี๋ยวเฮาจบคลิปอยู่หน้าปู่เฮานี่ตั้งครั้งเถา
นี่เดวัดอีหยัง
จำเหนือเนาะ
นี่แหละครับอยู่ตำหนักตำหนักปู ท้าวอนันตนาคราช
ผู้มีโชค
เพิ่นไห้แล้วเด้อแม่พิมพ์กำลังเขียนอยู่เพิ่นไห้แล้ว ไหนล่ะแม่พิมพ์เพิ่นไห้ตัวใดล่ะปู
อยู่วัดนี้
อยู่วัดป่าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะจุดถูกเนาะค่ะเนาะถูกออกมา แม่พิมพ์ก็เลยจับให้
เสียงคองกระดังม่องม่อง
เสียงของแม่น้อง
สองสี่เจ็ด
ขอได้
แม่พิมพ์เลยจับเจ็ดสี่สี่เจ็ด งวดวันที่
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งกรกฎากันยา
กันยาว่ามันกระลักเด้
กำลังสิบออกแล้วบอก
หนึ่งกันยา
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 หกสี่
ครับงวดนี้แหละครับ
ขอโชคให้หมานลำด้วยน้ำกันทุกคนด้วยค่ะเด้อมาขอปูอันตนาคราชเนาะค่ะเนาะ แม่น้องก็จะลูกของเสียงดังกังว่าเดี๋ยวหอดถึงเพิ่นกำลังสร้างทั้งคุณไม่พิมพ์ไปทายเอา ดอกดาวเรื่องขึ้นอยู่กลางบันไดเนาะเฒ่าเนาะ
อืม
ขึ้นได้จังใดแล้วก็แตนอยู่เต็มเป็นเป่าให้เพิ่นน่ะบ่กล้าเข้าไปใกล้ ขอให้ร่ำรวยเด้อค่ะเด้อ
โศกมันก็มาเฮ็ดมาสร้างต่อเนาะเฮา
แม่น
สร้างศาลเสริม
ครับผู้เขา
เสริมบารมีน้ำเพิ่น
ศาลต่อบารมีให้เพิ่นสร้างให้แปลง
ให้บุญหนุนนำเด้อค่ะเด้อ ให้โชคนำกันเนาะ
ให้เขาสามตัวตรงๆเด้อปู่
สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับผู้ใดเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมิโชคครับ เฮงๆมันๆไปน้ำกันเนาะครับเนาะงวดหนึ่ง กันยาหกสี่ครับ
ใจแล้วล่ะค่ะอีกตัวเดียวค่ะ